สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ถนนคนเดินวัวลายครับวัวลาย Street Walking Street นะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ถนนวัวลายครับ บรรดาร้านค้านะครับซ้ายมือ นะครับแล้วก็บริเวณด้านขวามือครับ นะครับก็เป็นพี่น้องประชาชนครับเดินเที่ยวกันนะ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะมี ในช่วงของช่วงเย็นเราก็จะปิดถนนนะ ผลิตภัณฑ์ handmade ครับ นี่ครับ กำไลข้อมือครับตุ๊กตาพวกนี้นะครับ <coughs> ที่ห้อยพวงกุญแจครับ10 บาทเยอะแยะเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับก็มาที่ถนนคนเดินวัวลายนะครับ ผลิตภัณฑ์กะลานะครับ บรรยากาศทั่วไปครับ มีเสื้อครับ
หาที่ไหนไม่ได้ละ
มีโค้ก กล่องดนตรีโค้ก นะครับ บรรยากาศครับ คงจำกันได้ครับถนนคนเดินท่าแพ ศิลปินท่านนี้ก็ไปโชว์ด้วยนะครับ ที่นี่ก็มาเช่นเดียวกัน
ไปให้ลูกน้อง
บรรยากาศ ก็เยอะพอๆกับถนนคนเดินท่าแพนะครับ แต่ที่วัวลายก็จะ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ